วันนี้เรามาดูวิธีการลง 2 วินโดว์ ในคอมเครื่องเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมจะลงทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 แบบนี้เลยนะ บางทีเราใช้ Windows 11 เนาะ บางทีการทำงานเนี่ย โปรแกรมบางทีอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า Windows 11 ตอนนี้เขากำลังพัฒนาไป แต่ตัวที่สมบูรณ์สุดก็คือ Windows 10 นะ ดังนั้นผมจะทำการลง Windows 10 ด้วยอีกตัวหนึ่ง วิธีการลงเราจะทำยังไง โอเค ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ จัดการเกี่ยวกับไดร์ที่เราจะลงนะครับ มันจะมีไดร์ C ไดร์ E เห็นไหม มันจะต้องมีพื้นที่ว่าง1ไดร์นะครับ เนี่ย เราจะต้องทำการแบ่งเป็นพื้นที่ว่าง1อัน นะครับ เช่นตอนนี้ผมทำเป็นพื้นที่ว่างไว้ นะ ทีนี้หลังจากเราทำเป็นพื้นที่ว่างไว้เสร็จเรียบร้อยทำไงต่อทีนี้ โอเค ให้เราทำการเสียบ ตัวที่จะติดตั้ง Windows เข้ากับคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับ จากนั้นพอเจอปุ๊บ ทีนี้เราก็ทำการ restart เลย ให้เราทำการตั้งค่าคอมให้ boot flash drive นะครับ หรือกดเข้าให้มัน boot flash drive อะนะ ท่านที่มีพื้นฐานก็น่าจะเข้าได้อยู่แล้วนะ คนที่ทำตามคลิปนี้ได้ก็น่าจะมีพื้นฐานนะครับ พอมัน boot flash drive ปุ๊บนะครับ เราก็ทำการติดตั้งปกติเลยนะ เรามาดูนะครับ เราก็ทำการเลือกตัวนี้เป็นไทยซะ พิมพ์ TH ลงไป ก็จะโผล่ไทยขึ้นมา โอเค จากนั้นก็กด next ถัดไปครับ มันจะมีขั้นตอนที่เราจำเป็นต้องได้ตั้งค่าก็คือจุดที่เราจะเลือกไดร์สำหรับติดตั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค หลังจากเราทำการกดถัดไปเสร็จนะครับ ตอนนี้ระบบกำลัง read Windows ที่สามารถติดตั้งได้กับคอมเครื่องนี้มาให้ดูเห็นไหม มันจะมีตั้งแต่ 8.1 ถึง 11 เลย แล้วก็เลือก Windows 10 นะ ตอนนี้เราจะใช้ Windows 10 ก็กดถัดไป เพราะว่าในคอมมันมี 11 แล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมจะลง 10 นะครับ ก็กด 10 ถัดไป ทีนี้จากนั้นเราก็ทำการติ๊กครับ ยอมรับข้อตกลง ทีนี้ตัวนี้ให้เลือกเป็น custom นะ นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เราจะต้องทำการเลือกพื้นที่ว่างที่เราเหลือไว้ใช่ไหมนะครับ ในนี้มันก็จะมีไดร์ของ Windows 11 แล้วก็ไดร์ของ ไดร์ D ก็คือ Paper ที่ผมตั้งไว้ใช่ไหม ตัวนี้ 2 ตัวนี้อย่าไปแตะมันนะครับ ไม่งั้น Windows เก่าเราจะหายแล้วก็ไดร์ D จะหาย ให้เราไปเลือกไดร์ที่เป็นไดร์เปล่านะ เนี่ยดูขนาดพื้นที่นะครับ ที่มันฟรีอยู่ก็กดถัดไปครับ โอเค จากนั้นเราก็จะทำการกดติดตั้งครับ ตัว ระบบก็จะทำการคัดลอก Windows จากแฟลชไดรฟ์สู่คอมเราทีนี้ ก็จะใช้เวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้จะรอจนกระทั่งมัน reboot นะ ตอนนี้ผมจะตัดไปเพราะมันนาน หลังจากมัน reboot เสร็จเรียบร้อยให้เราทำการดึงแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ดึงแฟลชไดรฟ์ออก พอมันคัดลอกเสร็จแล้วมันถึง reboot พอเราดึงแฟลชไดรฟ์ออก ตัวระบบก็จะทำการ boot Windows ที่เราลงเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาครับ จากนั้นดูตรงนี้เห็นไหม จะโผล่ขึ้นมาแล้วครับ มี 10 กับ 11 ให้เรา Enter เลือก 10 นะครับ เพื่อทำการติดตั้งให้เสร็จ ถามว่า Windows 11 ที่ มันมีในเครื่องยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ restart ให้ดูหลังจากทำเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการเซตค่าปกติ ตอนนี้ก็เหมือนกับลง Windows ปกตินะครับ ก็กด ติดตั้งไปเรื่อยๆนะ รอมันทำการเซตค่า ตอนนี้มันกำลังเซตค่า Windows ให้เข้ากับ ตัวฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์นะครับ เพราะว่า Windows เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหม แล้วก็ทำการติดตั้งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอมันทำงานจนเสร็จนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ หรือช่องอาจารย์เฟซบุ๊กอาจารย์สงกรานต์สอนออนไลน์นะครับ ก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ โอเค พอ reboot ขึ้นมาปุ๊บมันขึ้นแบบนี้ก็กด Windows 10 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเซตค่ายังไม่เสร็จ เราจะต้องเซตค่าไปจนกระทั่งมันเข้าหน้าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการเซตค่าไปเรื่อยๆ โอเค พอถึงหน้านี้ก็ทำการเลือกเป็น English นะครับ เลือกคีย์บอร์ดเป็น English ก่อนนะครับ จากนั้นก็เลื่อน add ไทยเข้ามานะครับ มันจะมีให้เลือก add ไทยไหมตัวนี้เลือก add ไทยเข้ามา เพื่อให้มีคีย์บอร์ดก็คือปุ่มนั่นเองนะครับ ปุ่มสลับภาษาเป็นไทยเป็นอังกฤษอะนะครับ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดที่เราใช้พิมพ์นะครับ โอเค ตัวนี้มันให้เชื่อมต่อแล้วไม่เชื่อมแล้วก็กด I don't ไปนะครับ ใน Windows การลงครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ พอลง Windows เสร็จแล้วเราค่อยเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ตัวโน้ตบุ๊กเรา มัน restart ก็รอขึ้นมาเข้า 10 เหมือนเดิมก่อนนะครับ เข้า 10 เหมือนเดิมก่อน ให้มันลงจนเสร็จตอนนี้นะเขาจะให้เราตั้งค่า ชื่อของคอมพิวเตอร์ เอาง่ายสุดก็คือ PC หรือจะใส่ชื่อเราก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ขึ้นอยู่กับเราละ ตอนนี้เมื่อกี้ผมพิมพ์เป็น Windows 10 นะครับ เพื่อให้ง่ายเวลาดูจะได้ดูรู้ว่าอันนี้เป็น Windows 10 รหัสผ่านถ้าใส่ก็ใส่ ถ้าไม่ใส่ก็กด next ไปนะครับ แต่อันนี้ผมจะตั้งไว้เพราะว่าใช้เอง อันนี้คำถามการลืมรหัสนะครับ เราก็เลือกอะไรก็ได้นะครับ เลือกอะไรก็ได้ ถ้าเป็นรหัสที่เราใช้ประจำก็ไม่ต้องกลัวลืมครับ ตั้งมั่วๆไปได้เลยนะครับ เลือกอันที่2 อันที่3 มันจะให้เลือกอยู่3ครั้งนะ ตัวนี้ ก็กดถัดไปครับ เนี่ยครับ เข้าสู่หน้าการ ใช้งาน Hi ละ ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีละ โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ ตอนนี้รอให้เครื่องที่ผมสาธิตตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Acer นะ ตัวนี้แรมน่าจะ 8 นะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ Core i5 ตัวนี้ นะครับ ก็สเปคกลางๆนะครับ สเปคกลางๆ ราคาตัวนี้ประมาณ16,000กว่า 16,000 16,900 ประมาณเนี้ย นะครับ ถ้าเราซื้อมือหนึ่งนะครับ ซื้อใหม่แกะกล่องเนี่ยประมาณนี้นะ แต่ก่อนนี่เกือบ 20,000 นะครับ หรือ 20,000 กว่า ตอนนี้มันถูกละ เพราะว่ามันมี CPU ใหม่ออกมาเยอะนะครับ ตอนนี้แรมขั้นต่ำบางที 16 แล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็รอให้มันบูตเข้าสู่หน้าการใช้งาน โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เข้ามาแล้ว พอเข้ามาแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดใช้งานไอคอนนะครับ ก็คลิกขวาเลือกล่างสุดเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เลือกเทมมีไหมหน้านี้ ถ้าไม่มีก็คลิกใหม่นะครับ ล่างสุดเลย เลือกฝั่งซ้ายมือเป็นเทมแล้วก็เลือกไอคอนเดสก์ท็อปเนี่ยติ๊กเอา อยากได้ตัวไหนก็ติ๊กเอานะครับ กดโอเค โอเค ไอคอนก็โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ไดรฟ์ D ก็ยังอยู่นะ ตัว Windows 11 ก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสลับภาษา ลองสลับเป็น Windows 11 กลับคืนลองดูนะครับทีนี้ ตัวนี้ผมจะยังไม่ลงโปรแกรมนะ เดี๋ยวเราลอง restart ทีนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ Windows 11 ครับ ว่า Windows 11 ของเรายังทำงานปกติไหม ตอนนี้ก็รอให้โน้ตบุ๊กบูตขึ้นมาแป๊บหนึ่ง พอขึ้นมาแล้วลองสลับเป็น Windows 11 ครับ ที่เราใช้งานอยู่ตอนแรกนะครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะรีบูตหนึ่งรอบนะครับ เพื่อรันระบบใหม่ แล้วมันก็จะเข้า Windows 11 เลย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย เห็นไหม ตัว Windows 11 เรานะครับ เครื่องมีรหัสก็ใส่รหัสก็กด Enter เข้าไป เห็นไหม โปรแกรมก็ยังอยู่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ไดรฟ์ก็ยังอยู่นะครับ ตัว Windows 10 ที่เราลงก็เห็นโผล่ขึ้นมาเห็นไหมนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่อยากลง Windows 2 ระบบนะ ในคอมเครื่องเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 10 กับ Windows 11 หรือ Windows 11 กับ Windows 10 อะไรสลับไปสลับมาแบบเนี้ยนะครับ หรือ Windows 7 แต่ 7 เนี่ยเขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะ 10 กับ 11 ละ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ